ขอย้ำตรงนี้ ขอย้ำตรงนี้จากประสบการณ์ของเจี๊ยบเองนะคะ เราจำเป็นมาอันนี้สำคัญมากนะคะ เทรนด์ของการซื้อของของลูกค้าตอนนี้ไม่ได้ซื้อของซื้อแม่ค้าจ้ะ สวัสดีค่ะ วายอค่ะวายอนะคะ น้องจินมาแล้วเด้อค่ะ ปรบมือรัวให้น้องจินแน่บาทนี้ <laughs> ขึ้นห้าแล้วเด้อเราจะมาจากกระแสที่นะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ หลายๆคนนะคะ หลังไมค์มาหาน้องเจี๊ยบเยอะมากพี่เจี๊ยบคะหนูดูของพี่เจี๊ยบแล้วคลิปของพี่เจี๊ยบแล้วหนูประทับใจมากค่ะหนูชอบมากเลยไม่มีใครมาบอกละเอียดแบบพี่มาก่อนเลยแต่พี่เจี๊ยบคะพอหนูเกิดพลังหนูมี passion หนูเกิดพลังและหนูอยากจะไลฟ์และแต่ทำยังไงดีคะพี่เจี๊ยบคะหนูไลฟ์ไม่เป็นค่ะหนูมือสั่นเลยค่ะเวลาจับกล้องนะคะแล้วหนูจับโทรศัพท์ขึ้นมาหนูไม่รู้จะทำยังไงหนูจะเริ่มจากจุดไหนดีคะพี่เจี๊ยบจากคำถามนะคะนะรวมถึงคอมเมนต์นะคะในคลิปที่อยากให้น้องเจี๊ยบบอกถึงวิธีการนะคะในการที่จะลุกขึ้นมาไลฟ์สดแบบเป็นขั้นตอนเป็น step จากเริ่มต้นจนไลฟ์ได้วันนี้เราจะพบช่องทางในการที่เราจะค้นหาวิธีที่จะลุกขึ้นมาเป็นแม่ค้าไลฟ์สดเอาเราเริ่มต้นกันเลยดีไหมคะนะคะอย่างแรกเลยนะคะขอบอกทุกคนก่อนนะใจเป็นเรื่องสำคัญที่สุดน้องเจี๊ยบไลฟ์สดมานานมากนะคะแต่สิ่งที่น้องเจี๊ยบพูดเสมอนะคะในการไลฟ์สดสอนหรือใน YouTube นี้ก็ตามจะบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าใจเราบอกว่ามันได้ มันได้มันทำได้นะคะเราจะทำได้ทันทีและสิ่งหนึ่งที่จะผลักดันให้เราลุกขึ้นมาเฮ้ยต้องไลฟ์และเฮ้ยต้องหาทางและคือคำว่าร้อนเงินกะขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้คำว่าร้อนเงินจ้ะทุกคนจ๋าแม่ค้าว่ายอดนี่ร้อนเงินตลอดนะคะ <laughs> ถ้าเราบอกตัวเองว่าเราร้อนเงินเรามีความจำเป็นมากพอเราจะไม่มีข้ออ้างใดๆเลยบางคนบอกอยากไลฟ์ค่ะแต่ไม่มีเวลาอยากไลฟ์ค่ะแต่ไม่กล้าอยากไลฟ์ค่ะแต่ไม่กลัวไม่มีคนดูอยากไลฟ์ขึ้นมาแต่เติมท้ายด้วยคำว่าแต่ทั้งหมด no ค่ะดูปากนิชานะคะเราจะไม่เอาคำนั้นมาใส่หัวเราถ้าเรามีความร้อนเงินมากพอถ้าเราบอกตัวเองว่าเฮ้ยไม่ได้เราร้อนเงินสิ่งหนึ่งที่จะเริ่มต้นไม่ต้องหาอุปกรณ์ยังไม่ต้องทำอะไรค่ะพี่บอกใจตัวเองก่อนบิวตัวเองก่อนว่าฉันจะ ลุกขึ้นมาไลฟ์เพราะฉันร้อนเงินแล้วฉันอยากมีรายได้และฉันมุ่งมั่นฉันจะทำฉันทำได้พูดแค่นี้ก่อนแล้วจบหลังจากสั่งตัวเองแล้วเราทำได้เราร้อนเงินเราทำได้เราร้อนเงินแล้วลุยเลยค่ะ step แรกนะคะจริงๆแล้วคนที่ไม่เคยไลฟ์สดใครที่ไม่พูดหน้ากล้องมาก่อนเจี๊ยบเข้าใจมากๆเลยค่ะมันจะมีความเขินอายมันจะมีความกระดากมันจะไม่รู้จะพูดอะไรพี่หนูพูดกับเพื่อนได้นะแต่พอพูดหนูหน้ากล้องปุ๊บหนูพูดไม่ออกปากหนูหนักปากหนูสั่นเหงื่อหนูแตกพักๆเลยหนูทำยังไงดีคะจำได้จำจดได้จดเจี๊ยบกำลังจะบอกในสิ่งที่ไม่เคยมีใครบอกช่องวริสรา พาดีย์กำลังจะพูดในสิ่งที่ไม่มีใครพูดลำดับแรกค่ะพี่ขาเริ่มต้นจากตรงนี้มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะถ้าใครยังไม่เคยมีประสบการณ์การไลฟ์แล้วอยากไลฟ์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดคลิปตัวเองค่ะพูดเรื่องอะไรก็ได้ พูดเรื่องอะไรก็ได้น้องย้ำนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรก็ได้ห้านาที พูดเรื่องอะไรก็ได้โอ้วันนี้นะเบื่อแฟนมากเลยอัดไว้นะคะตั้งไว้ก่อนนอนอัดเลยห้านาทีวันนี้เบื่อแฟนมากนายก็ขี้บ่นแฟนก็ไม่เอาใจมันแย่จริงๆเลยหรือจะพูดเรื่องดีๆก็ได้โหวันนี้เรามีความสุขมากเลยเราได้โทรหาคุณพ่อคุณแม่อัดคลิปตัวเองนะคะพูดหน้าคลิปวันละห้านาทีเป็นเวลาสิบสี่วันพี่เจี๊ยบคะทำอย่างนั้นทำไมคะอันนี้เราซุ่มซ้อมการพูดหน้ากล้องโดยที่ไม่ขัดเขินเราจะซ้อมตรงนี้ก่อนทำต่อเนื่องไปสิบสี่วัน ทำต่อเนื่องไปสิบสี่วันทำไมสิบสี่วันคะพี่เจี๊ยบคะมันจะมีการเรียนรู้ของกฎของร่างกายของเราอย่างหนึ่งนะคะพี่ๆขาสิ่งใดที่เราทำประจำนั้นสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ติดตัวเราย้ำเราสมองมันจะบอกเราว่าอ๋อเราต้องพูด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 นะคะเราจะเริ่มเคยชินกับการพูดลำดับที่สองค่ะลำดับที่สองผ่านสิบสี่วันไปแล้วค่ะพี่เจี๊ยบคะหลังจากเราฝึกความเคยชินกับสายตาเราและกล้องแล้วกับสายตาเราและกล้องแล้วนะคะดูด้วยนะคะทำแล้วดูทุกวันว่ามันเป็นยังไงเอ๊ะเราหน้าบูดหน้าเบี้ยวหน้าบึ้งสีหน้าท่าทางแววตาของเราเก็บข้อมูลไว้ลำดับที่สองจดได้จดจำได้จำท่องได้ท่องค่ะลำดับที่สองเริ่มขายของค่ะเริ่มหยิบเสื้อผ้าของเรากระเป๋ารองเท้าน้ำหอมอะไรก็ได้เริ่มหยิบขึ้นมาค่ะเริ่มหยิบขึ้นมาแล้วลองขายของอัดคลิปดูค่ะ สองถึงสาม ชิ้นต่อคลิป สองถึงสาม ชิ้นต่อคลิปนะคะหยิบขึ้นมาเฮ้ยเราลองขายดูซิเราขายโทรศัพท์ดูซิขายแว่นตานาฬิกาอะไรทุกอย่างนะเออผิดท่าเนาะ <laughs> ขายแว่นตาขายนาฬิกานะคะหรือขายเสื้อผ้าก็ได้ลองหยิบขึ้นมาดูเสื้อตัวนี้ค่ะอกสามสิบแปดพูดกับกล้องนะคะแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสลองฝึกนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ทำได้จริงๆคือใครก็ตามที่แบบว่ามาถามน้องเจี๊ยบน้องเจี๊ยบจะบอกเสมอค่ะพี่คะลองดูนะคะเสร็จแล้วนะคะมาลองไปอีกเจ็ดวันลองแล้วเราลองส่งคลิปนี้อัดคลิปลองส่งคลิปนี้ให้คนที่รักเราและคนที่เรารักนะคะให้ช่วยคอมเมนต์ว่าเฮ้ยแกแกแกดูแกแกลองดูเราซิเราขายของเป็นยังไงบ้างพูดติดขัดไหมยังไงมีตรงไหนต้องปรับไหมคือส่งให้เพื่อนดูนะคะหรือนะคะหรือใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะเรียนขายของออนไลน์ฟรีกับน้องเจี๊ยบนะคะไปที่นะคะเพจพอสก่อนไปที่เพจ Fashion in Trend by วริศนะคะน้องเจี๊ยบมีกลุ่มไลน์สอนนะคะขายของออนไลน์ฟรีเข้ากลุ่มแล้วน้องเจี๊ยบจะมีการสอนเพิ่มเติมจากใน YouTube นะคะแต่น้องเจี๊ยบบอกเลยใครที่ไม่มีเวลาไปเรียนในนั้นใน YouTube นี้จะบอกรายละเอียดลงไปอีกค่ะลงไปอีกค่ะนะส่งคลิปให้เพื่อนดูคอมเมนต์กันเรียบร้อยแล้วนะคะเอ้ยพอขายได้เอ๊ะพี่เจี๊ยบคะหนูรู้สึกว่าอืมหนูมาได้นะหนูพอได้นะหนูทำได้ค่ะพี่เพื่อนๆก็บอกว่าขายได้แล้วผ่านไปเจ็ดวัน step ที่สามข้อที่สามจำได้จำท่องได้ท่องจดได้จดค่ะคุณพี่ขาลำดับที่สามคือลองไปไลฟ์ขายใน Facebook ของเรา ในช่วงระหว่าง สิบสี่ วันนี้ เจ็ด วันนี้มันจะมีความนะท้าทายหลายอย่างเข้ามา บางคนพี่เจี๊ยบคะหนูตั้งหลักได้แล้ว หนูลองขายของแล้ว หนูคิดว่าหนูไลฟ์สดได้แล้ว หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะไลฟ์สดมาแล้วค่ะสามี เธอ ทำอะไรอะ ขายของเหรอ มีเงินลงทุนเหรอ มีเวลาดูลูกเหรอ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ อ่ะ เริ่ม เริ่มมีคนทัก สิ่งที่เกิดขึ้นมากมายและหลังไมค์มาหาน้องเยอะมาก คือพี่เจี๊ยบคะกำลังจะขาย มันมีความท้าทายมากมายเลยพี่ อย่างเช่น พี่คะแบบ หนูขายคนเดียวเหนื่อยมากเลย แฟนก็ไม่สนับสนุนเห็นใจ แฟนไม่ช่วยเลยนะคะ พี่เจี๊ยบคะเนี่ยหนูอยู่บ้าน อยู่บ้านแบบว่าคุณสามีหนูไม่สะดวกขายเลยค่ะ หนูแบบรู้สึกแบบว่ามีอุปสรรคมากมาย หนูทำงานประจำด้วย หนูไม่มีเวลาเลย หนูเลี้ยงลูกด้วยทุกอย่างเลยค่ะ ขอย้ำตรงนี้ ขอย้ำตรงนี้จากประสบการณ์ของเจี๊ยบเองนะคะ ไม่ว่าอะไรที่เข้ามาทดสอบ ไม่ว่าอะไรที่เข้ามาทดสอบเราท้าทายเรา ให้หยุดตั้งสติรับมือค่ะ บอกก่อนเลย ถามตัวเองวันนี้เราจำเป็นไหม เราจำเป็นไหมอันนี้สำคัญมากนะคะ สำคัญกว่าการขายของใดๆคือ เราจำเป็นไหม ถ้าตอบตัวเองได้จำเป็นค่ะพี่เจี๊ยบ ร้อนเงินค่ะพี่เจี๊ยบ อยากหารายได้ค่ะพี่เจี๊ยบ ตั้งสติค่ะ สิ่งหนึ่งที่บอกเลยนะคะ ถ้าคู่ชีวิตของเรายังไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำนะคะ ให้พักไว้ตรงนั้น ไม่ได้พักตัวเองนะคะ พักคุณสามีค่ะ พักไว้แล้วบอกเออพ่อเราขอเวลาบริหารจัดการตรงนี้ของเราเดี๋ยวเราจะทำ manage เวลาให้ดี พูดทำความเข้าใจว่าพ่อคะ ถ้าพูดภาษาถ้าเป็นสามีดิฉันนะคะ อยากได้เงินไหม อยากได้เงินไหมพ่ออยากได้เงินไหมมานี่จะหาเงินให้อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆยิ้มให้เราส่งกำลังใจก็พอบอกแค่นี้เลยพี่นะคะไม่ว่าอะไรเข้ามานะคะขอให้ตั้งสติและพูดกับตัวเองว่าเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้แล้วพี่ขาน้องบอกเลยนะคะการขายของนะคะมันมีวิธีของมันมีช่องทางของมันสามารถอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ด้วยคำว่าเราจำเป็นต้องหาเงินและเราเชื่อเราเถอะว่าเราหาเงินได้เธอรอดูเราพิสูจน์ได้หาได้ทำได้จริงค่ะอย่าได้เก็บมาคิดทุกช่องทางทุกอันแล้วท้อแล้วแบบไม่เอาละ สามีก็ไม่เห็นด้วยแม่ยงแม่ยายก็ไม่เห็นด้วยแม่ผัวก็ว่าสามีก็ด่าทำไปทำไมอ่ะถ้าคิดอย่างนั้นแล้วเราไม่สามารถฝ่าฟันตรงนี้ขึ้นมาได้เราก็จะหารายได้ไม่ได้อันนี้น้องบอกเลยคลิปนี้จะบอกในเรื่องที่ยังไม่มีใครบอกคืออุปสรรคหรือความท้าทายเราเรียกเป็นความท้าทายดีกว่านะที่จะเข้ามาหาเรานะคะแล้วอย่างต่อไปถ้าเราผ่านความท้าทายนี้ไปได้พิสูจน์ตัวเองได้มันจะทะลุปลุ่งมันจะออกมาทั้งหน้าตาจิตใจและรอยยิ้มของเราค่ะเมื่อเราไล่ลองขายของหน้า Facebook แล้วจากนี้ไปลองไลฟ์หน้าเฟซค่ะลองไลฟ์ขายของหน้าเฟซเลยความกังวลใจใดๆก็ตามพี่จ๋าอยู่ที่ใจน้องขอให้พลังส่งพลังนะคะน้องเจี๊ยบเองก็เป็นคนหนึ่งที่สามีไม่ได้เห็นด้วยแต่แรกในการขายของนะคะแต่น้องเจี๊ยบพิสูจน์ให้พ่อต่อเห็นว่าป๊าป๊าดูนะเดี๋ยวเราจะทำเงินวันละห้าร้อยบาทให้ดูวันละพันบาทให้ดูแล้วน้องทำขออย่างเดียวพ่อช่วยดูลูกในช่วงเวลานี้ตกลงกันให้ดีว่าเราจะขายช่วงเวลาไหนคุยกันให้เรียบร้อยแบ่งเวลาให้ครอบครัวแบ่งเวลาให้ลูกและสำหรับใครเป็นคนโสดนี่เปี้ยงปังเลยจ้า เปียงปังได้เลยจัดเวลาให้ตัวเอง แล้วหาเวลาลุกขึ้นมาบอกกับตัวเองว่าถ้าวันนี้เราจำเป็นพิมพ์คำว่าร้อนเงินไว้หน้าจอใหญ่ๆ ถ้าเราร้อนเงินจะไม่มีข้ออ้างใดๆกะจริงไหมคะส่วนใหญ่แล้วถ้าเราร้อนเงินเราจะบอกตัวเองว่าเราทำได้เราไปได้เออมันร้อนเงินน่ะค่าหนี้ค่าบ้านทุกอย่างบัตรเครดงเครดิตนะคะใน อี พี นี้ทำไมต้องบอกกล่าวเรื่องนี้เพราะว่าหนูอยากให้พี่ๆเริ่มต้นได้ถูกทางไม่เสียเวลาและไม่ต้องลองผิดลองถูกเหมือนหนูพี่ลองถูกอย่างเดียวได้เลยค่ะลองตั้งหน้ากล้องลองไลฟ์สดนะคะแล้วก็ลองขายกันเองในหมู่เพื่อนๆนะคะทำไมต้องให้ไลฟ์สดในเฟซตัวเองก่อนถ้าใครที่ยังไม่เคยเป็นไม่เคยไลฟ์สดเลยนะคะแนะนำให้ขายของมือสองนะคะอย่างที่ อี พี ที่สามน้องเจี๊ยบได้บอกไปขายของมือสองของตัวเองก่อนแล้วขายของในเฟซตัวเองค่ะพี่พี่เจี๊ยบคะทำไมจะต้องขายของในเฟซตัวเองคะก็เพื่อจะได้กำลังใจจากเพื่อนๆในหน้าเฟซนะคะที่จะได้ช่วยกัน เอฟ ช่วยกันแชร์ซุ่มซ้อมไปค่ะพี่ๆจ๋าซุ่มซ้อมไปไลฟ์สดในเฟซของตัวเองนะคะ step การที่เราจะฝึกให้เป็นคนไลฟ์สดได้อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเราลองมองหานะคะจุดเด่นจุดดีของตัวเองถ้าเป็นคนอีสานว่าวอีสานโหลดค่ะมีคนมาปรึกษาน้องเจี๊ยบว่าพี่เจี๊ยบคะหนูพอมาพูดกลางหนูเป็นคนเหนือนะหนูเป็นคนเหนือแล้วหนูพอมาพูดกลางหนูไปไม่ถูกหนูไปไม่ได้หนูบ่ม่วนค่ะคุณพี่เจี๊ยบคะหนูบ่แสบเลยน้องเจี๊ยบบอกเลยคำเดียวพี่ถ้าพี่สะดวกพูดภาษาไหนพูดภาษานั้นได้เพราะอะไรรู้ไหมคะเราแปลกลางแค่ช่วงราคากับไซส์หรือของสินค้าก็ได้พี่ๆจ๋าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้น้องบอกเลยนะเทรนด์ของการซื้อของไม่ได้ซื้อของเทรนด์ของการซื้อของของลูกค้าตอนนี้ไม่ได้ซื้อของซื้อแม่ค้าจ้ะทำไมน้องจินเพิ่มสินคนว่าย่อทำไมน้องจินเพิ่มสินคนว่าย่อมีคนติดตาม สองสาม หมื่นเพราะอะไรเขาไม่ได้ซื้อของพี่ของที่น้องเจี๊ยบขายคือขายเหมือนกันหมดเลยรับงานมาจากประตูน้ำขายเหมือนกันเสื้อตัวเนี้ยก็มีขายเหมือนกันแต่ทำไมทำไมน้องจินขายได้ฮะทำไมน้องจินขายได้ฮะก็เพราะว่าเจี๊ยบเป็นตัวของเจี๊ยบเองเจี๊ยบหาจุดที่เจี๊ยบสบายใจหาจุดที่เจี๊ยบสบายใจหาสิ่งที่เรามีความสุขนะคะก็ใครพูดภาษาถิ่นอยากพูดภาษาถิ่นขายขายเลยค่ะพี่พูดภาษาถิ่นก็ได้ภาษาเหนือภาษาใต้ภาษากลางพูดได้หมดและแม่ค้าหลายๆคนน้องเจี๊ยบบอกเลยขายดีด้วยซ้ำถูกไหมคะขายดีด้วยซ้ำขายดีแบบแล้วเรามีความสุขอ่ะเรามีความสุขอ่ะเป็นยังคนอีสานว่าบ่ได้จังกะว่าบ่ได้บ่คะเออผู้ใดว่าอีสานได้ว่าโลดค่ะอยากขายยังขายโลดค่ะอ่ะทุกอย่างจับมาเป็นสินค้าได้แล้วก็ถ้าเรานะคะฝึกตัวเองอยู่บ่อยๆคือการตั้งกล้องนะคะแล้วไลฟ์นะคะไม่ว่าจะไลฟ์จริงหรือนะคะซ้อมไลฟ์น้องเจี๊ยบเชื่อว่าทุกคนจะรู้เดี๋ยวจะมีเสียงเล็กๆๆๆๆมาบอกเราว่าเอาละขายได้แล้วเอาละขายได้แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วในสิ่งสำคัญของการฝึกไลฟ์สดเอาจากประสบการณ์แม่ค้าตัวจริงเลยนะคะคือการสะสม คือการทำบ่อย คือการทำซ้ำ คือการขยันไลฟ์ ฝึกตั้งแต่ที่เรานะคะ มีลูกค้าคนเดียว ฝึกไปจนกว่าจะมีคนดู สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าคนดูหรือซื้อหรือไม่ ตอนนี้คือใจเราเนี่ย มันอยู่ที่การไลฟ์สดหรือเปล่า enjoy กับมันไหม สนุกกับมันไหม นั่นแหละคือถึงจะลุกขึ้นมาเป็นคนไลฟ์สดได้อย่างมีความสุข ใจเรามาก่อน ตั้งสติตั้งใจ แล้วบอกกับตัวเองว่าฉันคือแม่ค้าไลฟ์สดที่สนุก ลูกค้าที่มาดูฉันไม่ได้ตั้งเป้าที่การซื้อขาย ตั้งเป้าที่ลูกค้ามาดูเราแล้วต้องมีความสุข มาดูเราแล้วต้องสนุก วันนี้จำไว้นะคะ จดได้จดจำได้จำท่องนะท่อง ลูกค้าไม่ได้ซื้อสินค้าอีกต่อไป ลูกค้าซื้อ character ลูกค้าซื้อตัวแม่ค้า ลูกค้าซื้อความเป็นเรา สินค้าที่อยู่บนตัวเรา มันก็เหมือนคนอื่น ถ้าเราไม่ได้ตัดเองถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ลูกค้าซื้อกับเรา ตัวเราไงคะพี่ เอาตรงนี้ต้องบอกก่อนเลยนะ บางคนพี่เจี๊ยบคะ หนูไม่กล้าไลฟ์เลยค่ะ เพราะว่าหนูอ้วนมาก ผิดตรงไหนพี่คะ นะ เลิกก่อน อย่างแรกเราต้องไม่ดูถูกตัวเอง คนอ้วนไม่มีโรค เราเรียกว่าสาว plus size ผู้มีอันจะกิน เราเอาคำนี้ออกไปจากชีวิตเราเลยพี่คะ เราคือคนที่เป็นสาว plus size เราจะขายสาว plus size เหมือนเรานี่แหละ หรือถ้าเราใส่ไม่ได้ไม่อยากใส่ค่ะพี่เจี๊ยบจ๋าอยากขายเสื้อผ้าแฟชั่น แต่หนูเป็นสาว plus size หนูก็ยกขายได้ ไม่มีเหตุผลกลใดที่จะนะคะ มีข้ออ้างหรืออะไรใด ๆ ให้เรามาปิดกั้นตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วทุกคน ฟังน้องจินเด้อค่ะ อยากไลฟ์ไลฟ์อยากขายขายเป็นตัวเอง ฝึกนะคะ ฝึกจิตของเราให้แข็ง ฝึกจิตของเราให้แกร่ง และลุกขึ้นมาไลฟ์สดวันนี้ ขาดตกบกพร่องอย่างไร ปรึกษาน้องเจี๊ยบได้นะคะ วริสราพาดีย์ ในวันนี้ขอสรุปให้ทุกคนที่ยังไม่เคยไลฟ์สด แต่อยากไลฟ์สดด้วย สาม ขั้นตอนสำคัญ หนึ่ง นะคะ ลองนะคะถ่ายคลิปตัวเองนะคะ วันละ ห้า นาทีติดต่อกัน สิบสี่ วัน สอง ค่ะ ลองนะคะขายของอัดคลิปไว้ยังไม่ต้องไลฟ์สดขายของอัดคลิปไว้ให้เพื่อนให้คนอื่นสามี คุณพ่อคุณแม่ใครสนับสนุน ลองไลฟ์ให้เขาดูส่งคลิปให้เขาดูนะคะ ว่าโอเคผ่านไหม สาม ตั้งกล้องแล้วลองไลฟ์จาก Facebook ของตัวเองทำสามสิ่งนี้ง่ายๆ ได้แล้วผ่านแล้วรวยแล้วปังแล้วอย่าลืมน้องจินคนเพิ่มสินคนนี้นะคะ ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีมีชัยในการที่จะก้าวไปเป็นแม่ค้าไลฟ์สดเงินแสน ไลฟ์สดเงินหมื่น และไลฟ์สดเงินล้านจากเงินศูนย์บาทสู่เงินล้านบาท ถ้าน้องเจี๊ยบทำได้ พี่ๆทุกคนทำได้ แม่นบ่คะเออคันผู้ใดเฮ็ดได้ยกมือรัวขึ้นมาค่ะ อี พี นี้อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้น้องจินเพิ่มสินนะเด้อค่ะ มื้อนี้ลาไปก่อนวายย่อค่ะ ขอบพระคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ